การที่กษัตริย์ในสมัยก่อนจะมีภรรยาหรือนางสนมหลายคนคงไม่ใช่เรื่องแปลก กษัตริย์ของราชวงศ์ยุโรปเอเชียและแอฟริกาอาจจะมีราชินีได้เพียงองค์เดียวเท่านั้น แต่นางสนมนั้นอาจจะมีได้หลายคน Lola Montez คือหนึ่งในนางสนมเหล่านั้น แต่เธอไม่ใช่นางสนมธรรมดาธรรมดา เธอเป็นสาวงามที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งทวีปยุโรป และเธอได้ใช้เสน่ห์ของเธอมัดใจกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรบาวาเรียเอาไว้จนอยู่หมัด แต่แล้วก็ได้ชื่อเสียงของเธออีกเช่นกัน ที่สุดท้ายก็หันกลับไปทำร้ายเธอ และไม่ใช่เพียงแค่เธอเท่านั้น แต่รวมไปถึงกษัตริย์พระองค์นั้น จนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พระองค์ต้องถึงกับสละราชบัลลังก์เลยทีเดียวครับ คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม Lola Montez นางโลมโค่นบัลลังก์ ชีวิตวัยเด็ก Lola Montez มีชื่อเดิมว่าอลิซาโรซานากิลเบิร์ต พ่อของเธอเป็นทหารอังกฤษนามว่าเอนเซนเอ็ดวาร์ดกิลเบิร์ต ส่วนแม่ของเธอคืออลิซาเบธโอลิเวอร์ ลูกสาวของวุฒิสมาชิกไอร์แลนด์ ทั้งคู่แต่งงานกันในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ตอนที่อลิซาเบธอายุเพียงได้ สิบห้า ปีเท่านั้น และมีข่าวลือกันอย่างหนาหูว่าทั้งคู่แต่งงานกันเพราะอลิซาเบธเกิดท้องก่อนแต่งขึ้นมา ซึ่งเด็กอยู่ในท้องนั้นก็คืออลิซานั่นเองครับ อลิซาเกิดในเมืองซาลิโก ประเทศไอร์แลนด์ พวกเขาย้ายมาอยู่อาศัยที่เมืองลิเวอร์พูลในต้นปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม และในเดือนมีนาคมในปีเดียวกัน ครอบครัวของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่อินเดีย สิ่งที่เป็นปริศนาของเธอมาโดยตลอดก็คือวันเกิดที่แท้จริง เพราะบันทึกต่างๆที่มีการกล่าวถึงวันเกิดของเธอนั้นมักจะไม่ค่อยตรงกัน วันเกิดที่ได้รับการจารึกลงไปบนแผ่นป้ายหลุมศพของเธอ คือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่พ่อแม่ของเธอจะแต่งงานกัน จึงเป็นไปไม่ได้เลยว่าวันนี้คือวันเกิดที่แท้จริงของเธอ แต่สุดท้ายแล้วก็มีการพบเอกสารของโบสถ์ที่เธอได้รับพิธีศีลจุ่ม ซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนว่าอลิซาโรซานากิลเบิร์ตเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เมืองสลิโก เป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยทีเดียว กว่าที่วันเกิดที่แท้จริงของเธอจะได้รับการเปิดเผย เมื่อเดินทางมาถึงประเทศอินเดียได้ไม่นาน หนูน้อยอลิซาซึ่งตอนนั้นอายุเพียงสองขวบ ก็ต้องสูญเสียพ่อของเธอไปด้วยโรคอหิวาตกโรค แม่ของเธอซึ่งตอนนั้นอายุเพียง สิบเก้า ปี กลายเป็นแม่ม่ายสาวสวยลูกติด และเธอแต่งงานมาอย่างรวดเร็วกับร้อยโทแพทริก แคลกี้ ทหารที่ประจำอยู่ที่ประเทศอินเดียในขณะนั้น โชคดีที่เคกี้เอ็นดูอลิซาเหมือนลูกแท้ๆ แต่เธอก็เป็นเด็กที่ซนมาก เธอถูก spoil และมักจะทำอะไรตามใจตนเองโดยไม่สนใจคำเตือนของใคร และมักจะมีนิสัยห่ามเหมือนกับเด็กผู้ชาย ซึ่งนำความปวดหัวมาให้กับแม่และพ่อเลี้ยงของเธอเป็นอย่างมาก ดังนั้นไม่นานอลิซาจึงถูกส่งตัวกลับไปยังสกอตแลนด์เพื่อไปอยู่กับปู่ของเธอ และจากการที่เธอเติบโตมาในประเทศอินเดีย เธอจึงได้ฉายาในทันทีว่าเด็กสาวอินเดียสุดประหลาดแสนเอาแต่ใจ และเป็นที่รู้จักกันว่าเธอมักจะก่อปัญหาไปทั่ว มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอเอาดอกไม้ไปเสียบไว้ในวิกของชายชราคนหนึ่งตอนทำพิธีในโบสถ์ และเธอยังเคยแก้ผ้าวิ่งตามถนนในหมู่บ้านอีกด้วย ส่วนครูของเธอที่โรงเรียนก็บอกว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกสปอยจนเสียนิสัย ในที่สุดปู่ของเธอก็ทนไม่ไหว พออลิซาอายุได้สิบขวบ เธอก็ถูกส่งตัวไปอยู่กับป้าของเธอที่เมืองซันเดอร์แลนด์ ซึ่งป้าของเธอนั้นเป็นเจ้าของโรงเรียนกินนอนแห่งหนึ่งในเมือง และทุกคนก็หวังว่ากฎระเบียบอันเคร่งครัดของโรงเรียนแห่งนี้ จะช่วยให้เธอกลายเป็นกุลสตรีที่ดีได้ และแน่นอนว่าทุกคนคิดผิดครับ ครูของเธอบันทึกไว้ว่าอลิซาเป็นคนเอาแต่ใจ ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบใดๆ แต่ก็เป็นคนที่โดดเด่นและทะเยอทะยาน และเพียงหนึ่งปีต่อมา เธอก็ถูกส่งตัวไปยังแคมเดนเพลสที่เมืองแบสเพื่อได้รับการศึกษาเหมาะสมกับกุลสตรีมากขึ้น ที่นี่เธอได้เรียนวิชาต่างๆ ที่กุลสตรีควรจะร่ำเรียน รวมไปถึงภาษาฝรั่งเศส ซึ่งมีประโยชน์มากกับเธอในอนาคต จากหนังสืออัตชีวประวัติของเธอที่เมืองแบสนี่เอง ที่แม่เธอกลับมาจากอินเดีย ซึ่งเธอนั้นดีใจมากที่ในที่สุดก็ได้เจอแม่ที่เธอไม่ได้เจอมาเกือบทศวรรษ แต่เมื่อพบหน้ากัน สิ่งที่แม่ของเธอบอกเธอก็คือ เธอจะต้องแต่งงานกับนายทหารคนหนึ่งที่ประจำการอยู่ที่ประเทศอินเดีย ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหา เพราะตอนนี้เธออายุ สิบห้า ปีแล้ว แต่นายทหารคนนั้นมีอายุมากถึง หกสิบสี่ ปี แถมซ้ำร้ายก็ยังเป็นเพื่อนของพ่อเลี้ยงของเธออีกต่างหาก ดังนั้นอลิซาอายุได้ สิบหก ปี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เธอหนีไปอยู่กินกับร้อยโท โทมัส เจมส์ นายทหารอายุ สามสิบสอง ปี ที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากอินเดีย ทั้งคู่แต่งงานกันและเดินทางกลับไปยังเมือง กัลกัตตา ประเทศอินเดีย เธอวาดฝันไว้ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะพาเธอหนีออกจากชีวิตอันแสนน่าเบื่อในอังกฤษไปยังดินแดนที่เธอเคยใช้ชีวิตในตอนเด็ก เธอจะได้มีอิสระมากขึ้น สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เธออยากทำ และได้อยู่กินกับสามีที่ไม่ใช่คนแก่งอมแงมแบบที่แม่เธอต้องการให้แต่งงานด้วย แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอคิด ความจำเกี่ยวกับอินเดียในวัยเด็กของเธอถูกลบด้วยเสียงอันวุ่นวาย กลิ่นเหม็นของกองขยะ อากาศร้อนชื้นเหนียวเหนอะหนะ มิหนำซ้ำสามีของเธอยังถูกโยกย้ายให้ประจำการในพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญ ทำเอาสาวน้อยรักสนุกอย่างอลิซารู้สึกเบื่อหน่าย จนกระทั่งพอเวลาผ่านไปห้าปี ทั้งสองก็แยกทางกัน ตอนแรกอลิซาหวังว่าจะไปอยู่กับแม่ของเธอในประเทศอินเดีย แต่แม่ของเธอปฏิเสธ เธอจึงตัดสินใจเดินทางกลับอังกฤษเพื่อไปอยู่กับฝั่งญาติของพ่อเลี้ยงของเธอ เธอขึ้นเรือเดินสมุทรจากกัลกัตตาเพื่อเดินทางไปยังกรุงลอนดอน ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้จะกินเวลานานกว่าเดือนกว่าๆเลยล่ะครับ บนเรือเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย นายทหารนักธุรกิจเศรษฐี และชนชั้นสูง อลิซาในวัย ยี่สิบ ปีที่ยังสวยสะพรั่งเป็นที่ถูกตาต้องใจของหนุ่มๆหลายคนบนเรือ และในที่สุดหนึ่งในนั้นก็มีสัมพันธ์เป็นชู้กับเธอจนได้ ซึ่งว่ากันว่าทั้งสองไม่ได้ปิดเรื่องความสัมพันธ์เลย ผู้โดยสารคนอื่นต่างซุบซิบนินทาถึงเรื่องนี้กันอย่างสนุกปาก และแน่นอนว่าเรื่องซุบซิบนินทาย่อมเดินทางไวอยู่แล้ว เมื่อไม่นานโทมัสเจมส์ก็รู้เรื่องที่อลิซาคบชู้กับชายคนหนึ่งบนเรือ ทำให้เขาตัดสินใจฟ้องหย่ากับเธอทันที ซึ่งผลของการฟ้องหย่าครั้งนี้คือ ทั้งคู่จะไม่สามารถแต่งงานใหม่ได้ จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเสียชีวิต ชีวิตนางโลม เมื่อถึงลอนดอน ครอบครัวของเคลกี้เลือกที่ไม่สนใจสาวน้อยใจแตก เพราะตอนนี้เธอได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับตระกูลเป็นอย่างมากจากการคบชู้ อลิซาตอนนี้โดนสามีฟ้องหย่าต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจใช้เสน่ห์ ความสวย และความสาวที่เธอมี เริ่มทำงานเป็นนักเต้นรำและนักแสดงสมัครเล่น รวมไปถึงอยู่กับผู้ชายมากหน้าหลายตา หรือพูดง่ายๆก็คือเธอเริ่มขายตัวนั่นเองครับ ว่ากันว่าหนึ่งในเศรษฐีที่เธอคบหาด้วย เป็นคนที่ส่งเธอไปยังประเทศสเปน เพื่อไปเรียนรู้วิธีการเต้นรำเพื่อกลับมาเป็นอาชีพนักเต้นนั่นเองครับ เธอมีโอกาสเรียนรู้ภาษาสเปน วัฒนธรรมสเปน และการเต้นรำแบบสเปน แต่การเรียนรู้ต่างๆ ก็เป็นการเรียนรู้แบบผิวเผินเท่านั้น และไม่นานเธอก็เดินทางกลับมายังประเทศอังกฤษเพื่อเปิดการแสดง เธอใช้ชื่อการแสดงว่า Lola Montez The Spanish Dancer ซึ่งชื่อใหม่ก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆ เธออ้างว่าเธอเกิดในเมืองเซบียา ประเทศสเปน เธอเรียนภาษาอังกฤษจากพี่เลี้ยงของเธอ และเธอนั้นไม่เคยเห็นกรุงลอนดอนมาก่อน และเธอเคยมาอยู่อังกฤษเป็นระยะเวลาเพียงสั้น สองถึงสาม เดือนเท่านั้น โชคดีที่ลอร่ามีผิวค่อนข้างเข้ม ทำให้หลายคนเชื่อในเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นนี้ การแสดงครั้งแรกของเธอนั้นถูกจัดขึ้นที่กรุงลอนดอน โดยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแสดงอื่นเท่านั้น ลักษณะคล้ายๆกับการแสดงขั้นกลางของการแสดงใหญ่อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ หลังจากการแสดงจบลงวันรุ่งขึ้นมีบทวิจารณ์เธอในหนังสือพิมพ์ว่าลอร่าเป็นผู้หญิงสวย เธอคือความงามของสเปน แต่การเต้นของเธอไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าการกระทืบเท้าไปมาเท่านั้น และไม่นานก็เริ่มมีคนจำเธอได้ว่าจริงๆแล้ว Lola Montez คืออลิซาภรรยาของโทมัสเจมส์ที่เพิ่งมีเรื่องฟ้องหย่ากันไปเมื่อไม่นานมานี้เอง โดยว่ากันว่าหนึ่งในคนที่ออกมาเปิดโปงเธอคือชายคนหนึ่งที่ลอร่าไม่รับรักเขานั่นเองครับ ทำให้อาชีพนักเต้นของเธอในลอนดอนเกิดสะดุดทันที ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน ที่ซึ่งไม่น่าจะมีคนรู้จักเธอ เมื่อเธอเปิดการแสดงปรากฏว่าการแสดงของเธอได้รับการวิจารณ์ว่าลอร่าเป็นคนสวย แต่การเต้นของเธอไม่อาจจะนับว่าเป็นการเต้นได้ มันเป็นเพียงแค่การเชื้อเชิญโดยใช้เรือนกายเท่านั้น หลายคนอาจจะพอเดาได้แล้วครับว่าเธอนั้นไม่ได้มีความสามารถด้านการเต้นสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความเสน่ห์อันล้นเหลือทำให้เธอได้มีโอกาสแสดงต่อหน้าคนดังหลายคน รวมถึงการแสดงต่อหน้าพระพักตร์ของกษัตริย์เฟเดริกวิลเฮมที่สี่ของอาณาจักรปรัสเซีย และพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่หนึ่งของรัสเซีย ว่ากันว่าเธอแอบมีความสัมพันธ์แบบลับๆกับทั้งคู่ด้วยครับ และที่เบอร์ลินนี่เองที่เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ซึ่งกลายมาเป็นการกระทำที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเธอในอนาคต มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่กษัตริย์วิลเฮมเฟเดริกกำลังตรวจสอบกองทัพของพระองค์อยู่นั้น ลอร่าขี่ม้าของเธอเข้ามาในเขตหวงห้าม เธอสั่งให้ทหารรักษาการอยู่เปิดทางให้กับเธอเข้าไป ซึ่งเขาปฏิเสธ เธอจึงตัดสินใจใช้แส้ม้าฟาดลงไปที่ทหารคนนั้นอย่างจัง จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์นี้โด่งดังไปทั่วเบอร์ลิน เธอโดนฟ้องในข้อหาทำร้ายร่างกาย จากนั้นเธอออกเดินทางไปยังกรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ ที่เธอเริ่มจะไปพัวพันกับกลุ่มต่อต้านรัสเซีย ซึ่งตอนนั้นปกครองโปแลนด์อยู่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจกำจัดเธอด้วยการส่งสายสืบเข้าไปในการแสดงของเธอ เพื่อส่งเสียงโห่ขับไล่เธอเมื่อการแสดงจบลง แต่ผลปรากฏว่าเหล่าบรรดาคนที่ชื่นชอบเธอไม่ยอม ทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นทันที เมื่อลอร่ารู้ว่าหัวหน้าตำรวจเป็นผู้ที่ส่งเสียงโห่เธอ เธอก็ประกาศต่อหน้าทุกคนทันทีว่าที่เขาทำเยี่ยงนั้น เพราะเธอไม่ยอมรับรักจากเขา จากนั้นเธอก็เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่อต้านรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายเธอก็ถูกขับไล่ออกจากประเทศในที่สุด สุดท้ายเธอเดินทางมายังเมืองเดรสเดน ที่ซึ่งเธอได้มีโอกาสพบกับชายที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เขาคนนั้นมีนามว่าฟรานลิส นักประพันธ์ดนตรีชื่อดังจากฮังการี เธอกลายมาเป็นเมียน้อยของเขา และเขาคือคนที่พาเธอเข้าสู่วงสังคมชั้นสูงของยุโรป ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เธอเปิดการแสดงที่กรุงปารีสที่ Paris Opera House ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากเพราะโรงละครแห่งนี้จะรับแต่การแสดงที่มีชื่อเสียงเท่านั้น แต่ลอร่าเคยเปิดการแสดงเล็กๆเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น แถมยังมีแต่การวิจารณ์ในแง่ลบอีกต่างหาก แต่ด้วยเส้นสายของเธอ เธอจึงสามารถเปิดตัวการแสดงของเธอที่นี่ได้ เธอเริ่มเป็นที่รู้จักกันในนาม Lola Montez ไม่มีใครรู้ถึงเบื้องหลังของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเกิดที่ไหน เคยเป็นใครมาก่อน และชื่ออลิซาก็ถูกลืมเลือน ตอนนี้เหลือเพียง Lola Montez นักเต้นระบำสเปนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม การแสดงครั้งแรกของเธอที่ปารีสไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก เสียงวิจารณ์ก็ยังคงเหมือนเดิม คือ Lola Montez เป็นคนสวย แต่เธอไม่สามารถเต้นได้ และเธอมีประวัติไม่ค่อยดีนัก จากการกระทำต่างๆของเธอที่ผ่านมาทั้งที่เบอร์ลินและวอร์ซอ หลังจากการแสดงที่ปารีส เธอเริ่มเดินทางแสดงทั่วทวีปยุโรป และไม่นานเธอก็ตัดสินใจที่จะอยู่ที่กรุงปารีส ที่ที่เธอได้รับการต้อนรับเป็นส่วนหนึ่งของวงสังคมของบรรดาศิลปินและผู้มีความรู้ ว่ากันว่าเธอมีความสัมพันธ์กับอเล็กซานเดอร์ดูมัสนักเขียนนวนิยายชื่อดังเจ้าของผลงานอย่าง The Count of Monte Cristo และ The Three Musketeers แต่คนที่ทำให้ลอร่ากลายมาเป็นนักเต้นที่มีชื่อเสียงเห็นจะเป็นอเล็กซานเดอร์ดูจาเรียเจ้าของหนังสือพิมพ์ที่มียอดพิมพ์มากที่สุดในยุคนั้นและเป็นนักเขียนคอลัมน์วิจารณ์ศิลปะซึ่งลอร่านั้นรู้ว่าเธอจะต้องใช้เสน่ห์ของเธอมัดใจเขาไว้ให้ได้เพราะถ้าเธอสามารถทำได้อาชีพนักเต้นของเธอจะต้องได้รับความนิยมอย่างแน่นอน และด้วยทักษะการยั่วยวนและมารยาทต่างๆของเธอก็สามารถมัดใจดูจาเรียไว้ได้ทั้งคู่กลายมาเป็นคู่รักที่ตัวติดกันไปทุกที่ และการแสดงของเธอก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในทันทีจากบทวิจารณ์ดีๆมากมายที่ออกมาสู่สายตาของชาวปารีส แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จบลง ดูจาเรียและลอร่าไปงานเลี้ยงด้วยกันงานหนึ่งและที่นี่ดูจาเรียได้พบกับชองบัพติสโรสมงเดอปวาลงผู้มีปัญหาหนี้สินกับเขาทั้งสองมีปากเสียงกันและด้วยความเมามายของทั้งคู่ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะตัดสินด้วยการทะเลาะกันในครั้งนี้ด้วยการดวลปืน ลอร่าตกใจมากเธอมั่นใจว่าดูจาเรียจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนเพราะเขานั้นใช้ปืนไม่เป็น ลอร่าพยายามที่จะสอนเขาแต่เขาก็ปฏิเสธศักดิ์ศรีความเป็นชายยังคงค้ำคอเขาอยู่ และสุดท้ายเมื่อวันท้าดวลมาถึงดูจาเรียก็เพลี่ยงพล้ำและเสียชีวิตลงในที่สุด ลอร่าไม่คิดที่จะเสียใจนานนัก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ลอร่าในวัย ยี่สิบห้า ปีตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงมิวนิกราชอาณาจักรบาวาเรีย สถานที่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอจากหน้ามือเป็นหลังมืออีกครั้ง เธอได้มีโอกาสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงสังคมไฮโซมิวนิกซึ่งหนึ่งในคนที่เธอได้มีโอกาสพบก็คือกษัตริย์ลุดวิกที่หนึ่งแห่งบาวาเรียซึ่งตอนนั้นพระองค์มีอายุมากถึง หกสิบ ปีและสิ่งที่พระองค์โปรดปรานมากที่สุดในเวลานั้นก็คือวัฒนธรรมสเปนและผู้หญิงซึ่ง Lola Montez ลงล็อกทุกอย่างที่พระองค์ปรารถนาพอดี ว่ากันว่าตอนที่ทั้งสองพบกันครั้งแรกนั้นพระองค์ชี้ไปที่หน้าอกของเธอและถามเธอต่อหน้าทานกำนัลว่าธรรมชาติหรือศิลปะ ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปคงจะอายหรือรู้สึกไม่พอใจกับคำถามที่แสนหยาบคายเช่นนี้แต่ไม่ใช่ลอร่าสิ่งที่เธอทำคือเธอควักกรรไกรที่วางอยู่แถวนั้นและตัดเสื้อผ้าของเธอออกเผยหน้าอกให้พระองค์ได้เห็นกับตาตนเองพร้อมกับถามว่าพระองค์คิดว่าอย่างไรล่ะเพคะไม่น่าแปลกที่พระองค์จะหลงเสน่ห์สาวน้อยนักเต้นระบำจากสเปนทันที และไม่นานเธอก็ได้มาเป็นพระสนมคนโปรด กษัตริย์ลุดวิกสั่งให้มีการวาดภาพของเธอไว้ใน Gallery of Beauty ห้องที่เก็บรวบรวมภาพวาดของผู้หญิงที่สวยที่สุดในยุโรปไว้ พระองค์ซื้อของขวัญและที่ดินในชื่อของเธอและให้เงินเธอใช้มากถึง หนึ่งหมื่น ฟลอรินต่อปีซึ่งมากกว่าคนที่ทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งได้เพียงแค่ หกพัน ฟลอรินต่อปีเท่านั้น ส่วนลอร่านั้นก็มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับพระองค์เช่นกัน สิ่งนั้นก็คือรูปหล่อปูนปลาสเตอร์รูปเท้าของเธอนั่นเอง เพราะเธอบอกว่ากษัตริย์ลุดวิกหลงใหลในเท้าของเธอเป็นอย่างมาก จริงๆแล้วถ้าลองนึกกันดีๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการให้รูปปั้นเท้ากับกษัตริย์ถือว่าเป็นสิ่งที่หลู่เกียรติเป็นอย่างมาก แต่พระองค์ไม่โกรธ พระองค์เขียนจดหมายตอบกลับลอร่าทันที พร้อมกับบอกว่าพระองค์ชอบของขวัญชิ้นนี้มาก พระองค์ได้พรมจูบรูปเท้านั้นเป็นล้านๆครั้ง และส่งรูปปูนปลาสเตอร์ รูปมือของพระองค์ไปให้กับเธอเป็นการตอบแทน น่าเสียดายที่ปัจจุบันรูปปั้นทั้งสองนั้นสูญหายไปแล้ว จริงๆ แล้วถ้าเธอทำตัวเงียบๆสงบเสงี่ยม ชีวิตของเธออาจจะมีความสุขไปตลอดเลยก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่ลอร่าครับ อิทธิพลของเธอเริ่มส่งผลต่อการตัดสินใจของกษัตริย์ลุดวิก เธอมักจะคุยโวโอ้อวดอยู่เสมอว่า เธอรู้เรื่องต่างๆของรัฐบาลก่อนใคร เธอมักจะจัดงานเลี้ยงที่มีบรรดาชายหนุ่มมากหน้าหลายตามาเป็นแขกอยู่เป็นประจำ และเธอก็ยังคงหลับนอนกับชายคนอื่นอยู่ ถ้าหากเธอพึงพอใจในตัวเขา ว่ากันว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งปล่อยให้เธอรอเก้อ เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปยังอพาร์ตเมนต์ที่เขาอาศัยอยู่ พร้อมกับกดกริ่งและเคาะประตูห้องทุกห้องที่อพาร์ตเมนต์หลังนั้น พร้อมกับประจานชายคนนั้นไปทั่ว นอกจากนี้เธอยังมีชื่อเสียงในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง มีหลายครั้งที่เธอทะเลาะกับเหล่าบรรดาตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐบาล แต่สุดท้ายความเป็นสนมคนโปรดก็ทำให้เธอรอดตัวได้มาทุกครั้ง นอกจากนี้เธอยังมีกลุ่มบอดี้การ์ดส่วนตัว ซึ่งประกอบไปด้วยเด็กหนุ่มๆและตำรวจหลายนายที่หลงใหลในตัวเธอ พวกเขาจะคอยปกป้องเธอเวลาเธอเดินทางไปไหนมาไหน แต่สิ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบาวาเรียมากที่สุดเห็นจะเป็นการที่เธอเริ่มเข้ามามีอิทธิพลทางการเมือง โดยที่เธอมีจุดยืนอย่างชัดเจนว่า เธอเป็นพวกไม่เอาศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก เธอเป็นพวกเสรีนิยม และไม่เชื่อในพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ถือว่ารับไม่ได้อย่างมากในอาณาจักรที่ทุกอย่างทั้งกฎหมายและจารีตต่างๆ ถูกกำกับด้วยศาสนา เธอสามารถควบคุมการตัดสินใจของกษัตริย์ได้ ถึงขนาดที่ว่าพระองค์ถึงกับไล่รัฐมนตรีคนหนึ่งนามว่าคาวานาเบลออก เพราะเขาคือผู้นำในการคัดค้านไม่ให้พระองค์มอบสัญชาติบาวาเรียและตำแหน่งคุณหญิงให้กับลอร่า ส่วนพระสกนิกรชาวบาวาเรีย คนอื่นต่างรับไม่ได้ ที่อยู่ๆกษัตริย์ของพวกเขาจะเอานักเต้นระบำที่มีแต่ข่าวเสียหายมามีตำแหน่งคุณหญิง แต่แล้วสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เธอก็ได้รับการพระราชทานตำแหน่งคุณหญิงแห่งแรนฟิลด์ และจากตำแหน่งนี้เองทำให้เธอได้รับเงินประจำปีจำนวนมหาศาลอีกด้วย คณะรัฐบาลของพระองค์คัดค้านการพระราชทานตำแหน่งนี้ด้วยการลาออกยกชุด ซึ่งทุกคนถูกแทนที่ด้วยคนหัวสมัยใหม่ แต่ไร้ความสามารถที่ลอร่ามีส่วนร่วมในการคัดเลือกด้วยตัวเธอเอง เรียกได้ว่าอิทธิพลของเธอนั้นก้าวไกลเกินไปกว่าคำว่าสนมธรรมดาธรรมดาแล้ว อีกกลุ่มคนที่ไม่พอใจในเหตุการณ์เหล่านี้คือเหล่าบรรดานักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมิวนิก พวกเขาแสดงความไม่พอใจด้วยการออกมาประท้วงและก่อจลาจล ลอร่าผู้ซึ่งรำคาญนักศึกษาเหล่านี้ที่บังอาจมาต่อต้านเธอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พยายามบอกให้กษัตริย์ลุดวิกสั่งปิดมหาวิทยาลัยซะ ซึ่งในที่สุดพระองค์ก็ยอมทำตาม และนี่ก็คือฟางเส้นสุดท้ายที่พระสกนิกรชาวมิวนิกจะยอม ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ประชาชนมิวนิกกว่า หนึ่งพัน คนออกมาเดินประท้วง พร้อมกับลากตัวลอร่าและขับไล่เธอออกไปจากมิวนิก กษัตริย์ลุดวิกพยายามที่จะออกคำสั่งไปยังหัวหน้ากองทัพให้นำทหารออกมากำจัดบรรดาเหล่าผู้ประท้วง ซึ่งพระองค์ได้รับคำตอบว่า ถ้าพระองค์ยังยืนยันที่จะทำเช่นนั้น หม่อมฉันจะเดินไปห้องข้างๆแล้วฆ่าตัวตายซะ ในเดือนมีนาคมในปีเดียวกันนั้น หลังจากแรงกดดันจากทุกฝ่าย กษัตริย์ลุดวิกสั่งเปิดมหาวิทยาลัยขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งประกาศสละราชบัลลังก์ของพระองค์ โดยโอรสของพระองค์มกุราชกุมารแม็กซิมิเลียนที่สองขึ้นครองราชย์แทน กษัตริย์ที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากจากพระสงฆ์นิกรของพระองค์ต้องมาปิดฉากการครองราชย์อย่างน่าอนาถเพียงเพราะอิทธิพลและความทะเยอทะยานของสตรีคนหนึ่ง เมื่อผู้อุปถัมภ์ของเธอหมดอำนาจลง อำนาจของเธอก็หมดลงเช่นกัน เธอต้องลี้ภัยไปยังสวิตเซอร์แลนด์ที่ที่เธอรออดีตกษัตริย์ลุดวิกให้มาพบเธอ แต่ณเวลานั้นอาณาจักรของพระองค์อยู่ในความวุ่นวาย ประกอบกับพระองค์อาจจะเริ่มคิดได้แล้วว่า จริงๆแล้วลอร่านั้นอาจจะไม่ใช่สตรีที่เหมาะสมกับพระองค์นัก และสุดท้ายทั้งสองก็ได้แต่เพียงเขียนจดหมายโต้ตอบกันไปมาเท่านั้น ถึงเวลาที่เธอต้องตัดสินใจแล้วว่าจะจัดการชีวิตของเธอต่ออย่างไร ตอนนี้เธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว เธอแต่งงาน หย่า เป็นเมียน้อย และทำให้กษัตริย์คนหนึ่งต้องสละบัลลังก์มาแล้ว เธอตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงลอนดอนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ที่ซึ่งที่เธอได้พบกับทหารหนุ่มชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นามว่า แทรฟฟอร์ด ฮิล ผู้ที่เพิ่งได้รับมรดกก้อนโตมาเมื่อไม่นานนี้เอง และทั้งคู่ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน เมื่อเรื่องนี้ถึงหูอดีตกษัตริย์ พระองค์โกรธมาก และตัดสินใจที่จะหยุดจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้กับลอร่าทันที ไม่หนำซ้ำครอบครัวของฮิลก็ยังจองล้างจองผลาญเธออย่างไม่จบสิ้น พร้อมทั้งฟ้องร้องเธอด้วยข้อหาบิกามี เพราะจริงๆแล้ว ตอนนั้นลอร่าฝ่าฝืนคำสั่งศาลที่บอกว่าเธอห้ามแต่งงาน ถ้าสามีเก่าของเธอยังไม่เสียชีวิตนั่นเองครับ ทั้งคู่ตัดสินใจหนีคดีฟ้องร้องไปยังประเทศสเปน แต่ภายในเวลาสองปี นิสัยเอาแต่ใจและขี้โมโหของเธอ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พังทลายลง ทั้งคู่แยกทางกันและมีบันทึกครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับฮิล คือเขาเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก จากการจมน้ำ ชีวิตใหม่ในอเมริกา หลังความสัมพันธ์กับฮิลจบลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ลอร่าตัดสินใจเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศสหรัฐอเมริกา และจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เป็นเวลา สอง ปี เธอทำงานในฐานะนักเต้นและนักแสดงในฝั่งตะวันออกของประเทศ หนึ่งในการแสดงของเธอมีชื่อว่า Lola Montez in Bavaria ซึ่งก็คงจะต้องไม่ใช้ความสามารถมากนัก เพราะเธอก็แสดงเป็นตัวของเธอเอง เนื้อหาก็เป็นเนื้อเรื่องของตัวเธอที่นำแนวคิดเรื่องเสรีนิยมเข้าไปเผยแผ่ในบาวาเรีย ซึ่งการแสดงของเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงขั้นการแสดงอีกต่อไป การแสดงของเธอนั้นคือการแสดงที่มีเธอเป็นตัวเอกจริงๆ และทุกอย่างก็เหมือนเดิมอีกครั้ง เมื่อนักวิจารณ์จากหนังสือพิมพ์ New York Times เขียนวิจารณ์เธอเอาไว้ ซึ่งพอสรุปเป็นใจความได้ว่า การแสดงของเธอนั้นน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าชีวิตการแสดงของเธอประสบความสำเร็จในอเมริกา ก็แปลว่ามาตรฐานทางรสนิยมของพวกเราต่ำเหลือเกิน แต่ถึงแม้คำวิจารณ์จะย่ำแย่เพียงใด เธอก็ยังออกสายเดินทางเปิดการแสดงอยู่จนกระทั่งเมื่อถึงเมืองสุดท้ายที่เมืองนิวออร์ลีน ที่นี่หนึ่งในคนรับใช้ของเธอตัดสินใจลาออก ลอร่าและสาวน้อยคนนั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนเหตุการณ์บานปลาย จนต้องมีการเรียกตำรวจมาระงับเหตุการณ์ครั้งนี้ เมื่อตำรวจมาถึง เธอคว้าขวดแก้วที่มีฉลากเขียนว่ายาพิษ และกระดกของเหลวในนั้นลงคอทันที ทุกคนรวมถึงตำรวจตกใจ และรีบพาเธอส่งโรงพยาบาลทันที แต่แน่นอนว่าเธอยังไม่ตาย ของเหลวในขวดนั้นคงเป็นแค่น้ำธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ซึ่งคงเดาได้ไม่ยากนัก ว่าที่เธอทำลงไปนั้นก็เพียงเพื่อต้องการที่จะสร้างความดราม่าเท่านั้น ในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เธอตัดสินใจเดินทางไปยังแคลิฟอร์เนีย ทางตะวันตกของประเทศอเมริกา ที่นี่ซึ่งการแสดงของเธอประสบความสำเร็จพอสมควร โดยที่นี่เองที่การแสดงเป็นเอกลักษณ์ของเธอคือ Spider Dance ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี วิธีการเต้น Spider Dance คือเธอจะสวมกระโปรงเหนือเข่า ซึ่งถือว่าค่อนข้างโป๊ในสมัยนั้น เมื่อเพลงบรรเลงขึ้น เธอจะยกกระโปรงขึ้น และสะบัดกระโปรงไปมา เหมือนกับว่ามีแมงมุมกำลังไต่กระโปรงของเธออยู่ จากนั้นเพลงจะเร่งจังหวะมากขึ้นเรื่อยๆ เธอก็จะสะบัดกระโปรงเร็วขึ้น และสูงขึ้น เรื่องของเรื่องก็คือ เธอจะไม่ใส่อะไรเลยภายใต้กระโปรงชิ้นนั้น ดังนั้นเมื่อกระโปรงถูกยกสูงขึ้น อะไรต่อมีอะไรภายใต้กระโปรงก็จะเปิดเผยต่อหน้าผู้ชมทั้งหมดนั่นเองครับ และการแสดงก็จะจบลงด้วยการที่เธอกระทืบแมงมุมในจินตนาการของเธอทิ้ง และไม่นานหลังจากย้ายมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย เธอก็ได้แต่งงานกับนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนามว่าแพทริกฮัน และย้ายไปอยู่ที่เมืองกลาสวาเรแต่ไม่นานนักชีวิตคู่ของทั้งสองก็ไปไม่รอดอีก ทั้งคู่หย่าขาดกัน โดยมีมูลเหตุมาจากที่ลอร่ามีชู้เป็นแพทย์นายคนหนึ่ง ซึ่งหลังจากคดีฟ้องหย่าไม่นานนัก นายแพทย์คนนั้นก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนา ลอร่ายังคงอาศัยอยู่ในกลาสวาเรต่อไป ว่ากันว่าเธอเริ่มสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณ และเริ่มที่จะศึกษาเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจัง นอกจากนี้เธอยังได้มีโอกาสพบกับเพื่อนบ้านของเธอ หญิงสาวที่มีนามว่ารอตตาแครบทรี ผู้ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจในการเป็นนักแสดงจากลอร่า ทั้งสองมักจะไปมาหาสู่กัน และลอร่าก็สอนวิธีการเต้นรำและการแสดงให้กับเธอ จนกระทั่งเธอได้มาเป็นนักแสดงจริงๆในเวลาต่อมา เดินทางสู่แดนจิงโจ้ สองปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เธอเดินทางอีกครั้งเพื่อเดินทางไปแสดงให้กับนักแสวงโชคที่เดินทางไปขุดทองที่ประเทศออสเตรเลีย ที่เธียเตอร์รอยัลกรุงเมลเบิร์น เธอแสดงการเต้น Spider Dance อันโด่งดังต่อหน้าผู้ชมมากมาย ซึ่งมีการบันทึกไว้ว่าวิธีการเต้นของเธอคือ เธอจะถกกระโปรงของเธอขึ้น ซึ่งจะเผยเห็นส่วนล่างของเธอซึ่งไม่สวมใส่อะไรเลย การเต้นของเธอนั้นขัดต่อหลักจารีตและศีลธรรมอันดีทุกข้อ การแสดงของเธอนั้นทำให้บรรดาชนชั้นสูงในเมลเบิร์นโกรธมาก และพวกเขาก็พากันบอยคอตโรงละครเธียเตอร์รอยัลแห่งนี้ ถึงขนาดที่โรงละครแห่งนี้แทบล้มละลายเลยทีเดียวครับ แต่เรื่องอื้อฉาวของเธอยังไม่หมดแค่นั้น เธอเดินทางไปเปิดการแสดงต่อเรื่อยๆ จนมาถึงที่เมืองบาลารัต และหลังจากที่เธอได้มีโอกาสอ่านคำวิจารณ์การแสดงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นชื่อว่า The Ballarat Times ที่วิจารณ์การแสดงของเธอไปในทางเสียหาย วันหนึ่งเธอได้ยินว่าบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเดินทางมาที่โรงแรมที่เธอพักอยู่พอดี เธอเดินลงไปยังล็อบบี้โรงแรมพร้อมกับแส้ม้าในมือ และเมื่อเธอพบเขาทั้งสองมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง และเธอใช้แส้ฟาดไปมา จนทำให้คนรอบตัวทั้งสองต้องรีบมาห้ามทั้งคู่เป็นการด่วน เธอเดินสายเปิดการแสดงไปยังเมืองขุดทองต่างๆ และทุกครั้งเธอจะบอกให้เหล่าบรรดานักขุดทองให้โยนเหรียญทองขึ้นมาบนเวที แทนเงินเพื่อเป็นค่าทิปของเธอ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เธอเปิดการแสดงที่เมืองคลัสเตอร์ไมล์ต่อหน้านักขุดทองกว่า สี่ร้อย คน สมาชิกสภาเมืองถึงกับยกเลิกการประชุมให้เร็วขึ้นเพื่อมาชมการแสดงของเธอ และหลังจากการแสดง Spider Dance ของเธอจบลง เธอได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลาม เหมือนการแสดงของเธอในเมืองนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ปรากฏว่าเริ่มมีคนในโรงละครตะโกนแซวเธอ หรือล้อเลียนเธอเสียหาย จนทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้น และนั่นก็ถือเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเธอในประเทศออสเตรเลีย เมื่อเธอตัดสินใจเดินทางกลับอเมริกา และทิ้งทุกอย่างไว้ที่ออสเตรเลีย รวมไปถึงคณะเดินทางของเธอด้วย ทุกคนต่างตกตะลึงกับการกระทำนี้ เพราะตามสัญญาแล้ว ลูกจ้างของเธอทุกคนจะได้รับเงินค่าตั๋วเพื่อเดินทางกลับอเมริกา หลังจากการที่แสดงออสเตรเลียจบลง แต่เธอก็อ้างว่าชื่อจริงของเธอไม่ใช่ Lola Montez ดังนั้นชื่อในสัญญาจึงไม่มีความหมายอะไร และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทำอะไรเช่นนี้ สุดท้ายทีมงานของเธอก็ถูกทิ้งไว้ให้ดูแลตัวเอง ส่วนเธอก็ขึ้นเรือกลับประเทศอเมริกา ชีวิตในบั้นปลาย เธอเดินทางกลับมายังซานฟรานซิสโกในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ในระหว่างการเดินทางนั้นผู้จัดการของเธอเกิดเมาและพลัดตกลงไปจากเรือทำให้ลอร่านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อกลับมาถึงอเมริกา เธอพยายามเปิดการแสดงตามเมืองต่างๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ท่าเต้น Spider Dance อันโด่งดัง อาจจะทำให้ผู้ชมตะลึงเมื่อแรกเห็นก็จริง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ และไม่ได้มีเสน่ห์ถึงขนาดที่คนจะต้องกลับมาดูซ้ำอีกครั้ง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เหมือนกับว่าเธอสามารถนึกอะไรได้ เธอเลิกเต้น เธอเลิกแสดง เธอหันมาเป็นผู้บรรยายด้านจริยธรรมให้กับบาทหลวงคนหนึ่งแทน และใช้ชีวิตที่เหลือของเธอในงานการกุศลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนสตรีด้วยกัน ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่หน้ามือเป็นหลังมือ ไม่แน่ว่าเธออาจจะรู้สึกปลงกับชีวิตแล้วก็เป็นไปได้ นอกจากนี้เธอยังเขียนอัตชีวประวัติของตัวเองอีกด้วย โดยในหนังสือนั้นจะมีรายละเอียดถึงชีวิตรักของเธอ รวมถึงคู่มือการดูแลตัวเองของผู้หญิง ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า หนังสือพิมพ์ฟิลาเดลเฟียกล่าวถึงเธอว่าลอร่าใช้ชีวิตเงียบๆอยู่ใจกลางเมือง และไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนัก เพื่อนศิลปินของเธอจะแวะไปหาเธอบ้างเป็นครั้งคราว และแม้ว่าเธอมักจะพูดถึงความรู้สึกและชีวิตเป็นอยู่ในปัจจุบันของเธออย่างสวยงาม สุดท้ายหลังจากที่บทสนทนาเริ่มดำเนินไป เมื่อเธอเริ่มจุดบุหรี่สูบ เธอก็จะเริ่มพูดถึงความหลังและอดีตอันสวยงามของเธอ แต่สิ่งที่เธอไม่เคยพูดถึงเลยก็คือเรื่องของอนาคต ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ลอร่าเริ่มมีอาการป่วยจากโรคซิฟิลิส ร่างกายของเธออ่อนแอและทรุดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตลงในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปีเท่านั้น ปิดฉากชีวิตอันแสนโลดโผนของเธอ ที่เคยเป็นทั้งนักเต้นที่ไม่ประสบความสำเร็จ นางโลม นางสนมกษัตริย์ จนกระทั่งมาประสบความสำเร็จในฐานะนักเต้น และสุดท้ายคือการทำงานการกุศล ร่างของเธอถูกฝังไว้ที่สุสานที่เมืองบรุกลิน รัฐนิวยอร์ก มาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Lola Montez นางโลมโค่นบัลลังก์ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ ให้ความเห็น แลกเปลี่ยน พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ